สวัสดีครับ ตอนนี้สถานการณ์ในพม่าก็อยู่ในช่วงวัดกำลังภายในกัน จีนก็พยายามถ่ายทอดวิทยายุทธฝ่ามือสลายกระดูกให้กับพม่าอยู่ ยู เอ็น ก็ใช้วิชาพลังฝ่ามือแล้วครับ คว่ำบาตรอย่างเดียว ส่วนเพื่อนบ้านอย่างไทยท่องคาถามหาอุดวันละสามรอบสบายใจได้ อยู่ห่างหน่อยอย่างเขมรนะครับ ควายธนูก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนอนอยู่นิ่งๆสบายใจไป กองทัพพม่าประกาศหยุดยิงหนึ่งเดือนก็คือวันที่หนึ่งถึงสามสิบเมษายน ก็เพื่อดูสถานการณ์นะครับ แต่ก็ส่งกำลังเข้าพื้นที่สำคัญอย่างรัฐฉานและก็รัฐกะเหรี่ยง ส่วนอีกรัฐที่มีการปะทะอย่างรัฐกะฉินเนี่ยพม่าก็แค่ตรึงกำลังนะครับ ไม่ได้โหมกำลังใส่มากนัก เพราะว่าพื้นที่ของ เค ไอ เอ หรือว่ากองทัพเอกราชกะฉินเนี่ยเป็นพื้นที่เล็กๆเท่านั้น พม่านี้ให้ความสำคัญกับสองกองกำลังนะครับ อย่าง อาร์ ซี เอส เอส หรือว่าสภากอบกู้รัฐฉาน แล้วก็ เค เอ็น ยู หรือว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนี่เป็นพิเศษ อาร์ ซี เอส เอส นี่เป็นองค์กรนะครับ ส่วนกองกำลังติดอาวุธจะเรียกว่า เอส เอส เอ หรือว่า shan state army เช่นกันครับ knu สภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนี่เป็นองค์กร ส่วนกองกำลังจะเรียกว่า เค เอ็น แอล เอ นะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจ เพราะว่ามีหลายกลุ่มเหลือเกิน อาจจะสับสนว่าใครเป็นใครอยู่ฝ่ายไหนได้ แน่นอนว่านะครับ ทั้งสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า rcss/ssa เนี่ย แล้วก็สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า knu เค เอ็น แอล เอ อันนี้เป็นกองกำลังใหญ่นะครับที่พม่านี่จับตามองเป็นพิเศษ แล้วก็วางกำลังสกัดไว้หนาแน่นมากนะครับ พม่าบีบให้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และพื้นที่เคลื่อนไหวของทั้ง อาร์ ซี เอส เอส แล้วก็ เค เอ็น ยู เนี่ยจะอยู่ติดกับชายแดนไทยเป็นส่วนมากนะครับ สู้กับพม่าแต่ว่าหลังพิงไทยทั้งสองกลุ่มนะครับ พม่านี้พยายามล้อมกระชับพื้นที่เข้าไป แต่ก็ไม่สามารถปิดได้ทั้งหมดเพราะว่าติดชายแดนไทยนะครับ พื้นที่สำคัญที่พม่าพยายามรักษาไว้ก็คือ ตรงข้ามอำเภอศพเมยบ้านแม่สามแลบจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากจะควบคุมกะเหรี่ยงไว้แล้วนะครับ ตรงนั้นยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่ให้ knu หรือว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงเชื่อมต่อกับ rcss หรือว่าสภากอบกู้รัฐฉานได้นะครับ ถ้ากะเหรี่ยงร่วมมือกับไทยใหญ่ได้ไม่เป็นผลดีกับพม่า พม่าก็ต้องมาบล็อกไว้ตรงนั้นจะเสียพื้นที่นี้ไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นพม่ายังเปิดศึกกับกะเหรี่ยงในจังหวัดทวาย อันนี้เป็นผลให้ทหารพม่าเสียชีวิตสามนายบาดเจ็บสามนายนะครับ ตรงนี้อยู่ห่างจากชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีไปแปดกิโลเมตร ตอนนี้พม่าก็เสริมกำลังเข้าพื้นที่นี้อย่างหนัก ส่วนพื้นที่อำเภอศพเมย หลังจากที่กองพลน้อยที่ห้าของกะเหรี่ยงนะครับ เข้ายึดฐานทหารพม่า พม่าก็มีการตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศและก็ภาคพื้น ล่าสุดการสู้รบก็ยังมีอยู่แม้ว่าพม่าจะประกาศหยุดยิงหนึ่งเดือนก็ตามนะครับ การใช้กำลังภาคพื้นเป็นสิ่งที่พม่านี้ต้องทำ เพราะว่าเป็นพื้นที่ภูเขาและก็ใช้กำลังทางอากาศนี้สนับสนุนนะครับ ทำให้พม่าได้เปรียบพอสมควร ในขณะที่พม่ารบไปก็เปิดทางเจรจากับกะเหรี่ยงไป ดูจากท่าทางแล้วนะครับ ช่วงนี้พม่าจะทุ่มกำลังรบกับกะเหรี่ยงนี้เป็นพิเศษ พม่ารบกะเหรี่ยงก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับ แล้วทำไมพม่าให้ความสำคัญขนาดนี้ การเอาพื้นที่คืนก็เป็นเหตุผล ณ ปัจจุบันนี้นะครับ กองกำลังที่พม่าควบคุมไม่ได้ก็น่าจะมีแต่กะเหรี่ยง พูดแบบนี้ไทยใหญ่อาจจะไม่พอใจ แต่เราต้องยอมรับความจริงนะครับ สภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า rcss ไม่ได้เป็นปัญหาของพม่าในตอนนี้ แม้ว่าจะออกแถลงการสนับสนุนประชาชน แต่ว่ากองกำลังรัฐฉานก็ไม่ได้เปิดศึกกับพม่านะครับ แล้วโอกาสที่ไทยใหญ่จะเปิดกับพม่าแทบไม่มีตามความเป็นจริง ก็แค่รักษาพื้นที่ไว้นะครับ แล้วพม่าก็วางกำลังหนาแน่นในรัฐฉาน ไทยใหญ่ก็คงไม่ไปยึดฐานทหารพม่าในรัฐฉานแน่ อันนี้ก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์กับ rcss ได้สำหรับพม่านะครับ อันนี้ผิดกับกะเหรี่ยงที่เปิดกับพม่าไปแล้ว และพม่าก็กลัวการแทรกแซงจากภายนอก ถ้าไปนับจีนนะครับที่เข้ามาทางเหนือ ภายนอกที่จะเข้ามาในพม่าได้ก็จะมีอยู่สองรัฐ ก็คือรัฐยะไข่กับรัฐกะเหรี่ยงนะครับ รัฐยะไข่นี้พม่าดูแลง่ายกว่า เพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ เอ แอล พี ของรัฐยะไข่ ถึงแม้ว่า เอ เอ หรือว่าอารากันอาร์มี่จะประกาศต่อต้านพม่านะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ถ้าภายนอกจะเข้ามาในพม่าได้ ก็จะเข้าได้ทางรัฐกะเหรี่ยงนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วพม่าต้องเน้นควบคุมชายแดนของกะเหรี่ยงนี้ให้ได้ จึงเป็นเหตุให้พม่าเนี่ยทุ่มกำลังเข้าไปนะครับ แล้วพื้นที่ควบคุมก็ยาวมาก การสนับสนุนจากภายนอกถ้าจะเข้าก็เข้าในรัฐกะเหรี่ยงได้ง่ายกว่าทุกรัฐในพม่า สงครามกลางเมืองในพม่ามีโอกาสเกิดแต่ก็ยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าสงครามกะเหรี่ยงกับพม่ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ กะเหรี่ยงจะสู้ตามลำพังหรือเปล่า จะต้านพม่าได้ไหม เราไม่รู้หรอกครับ แต่ว่ากะเหรี่ยงกล้าเปิดเนี่ยก็คงมีอะไรดีที่เราไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับ